สวัสดีครับ FC เพจ Little Car ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามีรถเข้ามาใหม่นะครับ รถประมูลหลวงนะครับ เป็นตัว HiAce นะครับ เครื่อง 5L นะครับ ในบอดี้ LH 172นะครับ สภาพนางฟ้าเลยนะครับคันนี้ไมล์นะครับ 91,000 โลนะครับ สภาพโดยรวมนะครับ ไล่ตั้งแต่รอบข้างนะครับ สีเดิมทั้งคันครับ ภายในสวยเดิมทั้งหมดเลยนะครับ สภาพ1 ใน 100นะครับ ดูนะครับ ยางนะครับ ยางใหม่นะครับ ปี 2020 นะครับ ดูสภาพภายในนะครับ ไล่ดูตั้งแต่แผงประตูอะไรนะครับ สภาพภายในสวยมากครับ ดูนะครับ ห้องเครื่องนะครับ เป็นเครื่อง 5L นะครับ ตัว 3,000 นะครับ สภาพสวยๆเลยครับ ไมล์แท้นะครับ 91,000 โลนะครับ เช็คศูนย์ได้เลยนะครับ สภาพภายในนะครับ ดูนะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ สวยๆทุกชิ้นนะครับ หลังคานะครับ สวยมากครับรถคันนี้ คันนี้ซื้อเก็บได้เลยนะครับ เป็นรถสะสมแล้วนะครับ สภาพ เดี๋ยวเราจะมาดูรอบข้างอีกรอบคันอีกรอบนะครับ ตาเพชรนะครับ ใหม่นะครับ ใหม่ 91,000 โลนะครับ แท้ๆนะครับ รถสภาพสวยมากครับ ดูท้ายนะครับ ท้ายเดิมนะครับ ไม่เคยโดนอะไรมานะครับ ดูนะครับ พื้นสวยมาก รถคันนี้ดูแลดีมากครับ ดูประตูสไลด์นะครับ ปึ๊บ สวยครับ สนใจนะครับ ตามได้ทางเพจของ Little Car นะครับ หรือ 0819660967 นะครับ ขอบคุณครับ